ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงเป้าหมายของตระกูล Ōtsutsuki ที่มายังโลก ตระกูล Ōtsutsuki ถ้าเปรียบเทียบให้ชัดๆก็คือ เอเลี่ยนปรสิต เหล่าตระกูล Ōtsutsuki ได้เดินทางไปยังดาวเคราะห์ต่างๆ โดยมีเพียงเป้าหมายเดียว นั่นก็คือการกลืนกินชีวิตของดาวเคราะห์ โดยการเก็บเกี่ยวผลไม้จักระจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ โดยตระกูล Ōtsutsuki จะนำ10หางไปใช้ในการโจมตีดาวเคราะห์ 10หางจะกลายเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่ง10หางเปรียบเสมือนต้นอ่อน จะถูกนำไปปลูกลงในพื้นดิน เป็นต้นไม้ขนาดยักษ์ แต่การปลูกมีเงื่อนไขพิเศษที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือให้อาหาร10หาง โดย Ōtsutsuki ที่มีชีวิต ซึ่งเงื่อนไขพิเศษที่จะต้องให้ Ōtsutsuki หนึ่งคน ถูกกลืนกินและเป็นอาหารเพาะเลี้ยงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นั่นจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ตระกูล Ōtsutsuki จะบุกดาวกันเป็นคู่ ด้วยสาเหตุนี้ Ōtsutsuki ที่เสียสละซึ่งมียศต่ำกว่า จึงใช้คามะเลือกภาชนะที่เหมาะสมรอการเกิดใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ให้อาหาร10หางแล้ว รากของมันจะเติบโตไปทั่วทุกมุม ทุกหนทุกแห่งของดาวเคราะห์นั้น และมันจะดูดจักระจากสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบในดาวเคราะห์นั้น หลังจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ดูดกลืนทุกอย่าง จะได้ผลไม้อันใหญ่ นั่นก็คือผลไม้จักระ กลุ่มก้อนพลังงานอันมหึมา และข้อมูลทางพันธุกรรมของดาวเคราะห์นั้น โดยตระกูล Ōtsutsuki พยายามจะค่อยๆพัฒนาร่างกายของพวกมัน โดยการกินไปเรื่อยๆแต่ละดาวเคราะห์ นั่นจึงทำให้เผ่าพันธุ์ของตระกูล Ōtsutsuki วิวัฒนาการจนมีพลังมหาศาลที่ยากจะต่อกร เรามาดูกันว่ามี Ōtsutsuki มายังโลกแล้วกี่คน ครั้งแรก Ōtsutsuki คางุยะ และ Ōtsutsuki กิจิกิ ได้เดินทางมายังโลก โดยมีเป้าหมายเดียวนั่นคือ การกลืนกินชีวิตของดาวเคราะห์ โดยการเก็บเกี่ยวผลไม้จักระจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับ Ōtsutsuki คนอื่นๆ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย Ōtsutsuki คางุยะ ได้ทำการหักหลัง Ōtsutsuki กิจิกิ ด้วยการลอบทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส Ōtsutsuki กิจิกิจึงได้ไปอาศัยร่างกายของนักบวชอย่างจิเกน เพื่อดูดสารอาหารฟื้นพลังตั้งแต่นั้นมาจนถึงภาคโบรูโตะ ส่วน Ōtsutsuki คางุยะ หลังจากที่ได้หักหลัง Ōtsutsuki กิจิกิ ได้ทำการกินผลไม้จักกะเพื่อเพิ่มพลังและสร้างกองทัพไส้ศึกขาว ใช้สำหรับต่อกรกับคนในตระกูลโอซึซึกิ ที่จะมาตามล่าเธอที่ทรยศตระกูล ครั้งที่2 Ōtsutsuki โมโมชิกิ Ōtsutsuki คินจิกิ และ Ōtsutsuki อุราชิกิ ได้เดินทางมายังโลกเพื่อจัดการกับ Ōtsutsuki คางุยะ และเก็บผลไม้จักกะ โดยการรวบรวมจักกะจากสัตว์หางทั้ง 9 ที่ถูกแยกมาจาก10หาง เพื่อคืนชีพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง แต่ความจริงแล้วจะเห็นได้ว่า Ōtsutsuki อุราชิกิ ไม่ได้ถูกจับคู่กับใคร หากดูจากสัญลักษณ์ประจำตัวที่ถูกสลักไว้บนกำแพงหิน จะประกอบไปด้วย 6 สัญลักษณ์ หรือ Ōtsutsuki ปริศนาอีกหนึ่งจะเป็นตัวร้ายหลักในภาคโบรูโตะก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวและเป้าหมายของเหล่าตระกูลผู้กลืนกินทุกสิ่ง ตระกูล Ōtsutsuki หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ